Airbus H175 Offshore เป็นเฮลิคอปเตอร์ขนาดกลางถึงหนักแบบ 2 เครื่องยนต์ที่ได้รับการพัฒนาและปรับปรุงอย่างต่อเนื่องเพื่อตอบโจทย์ภารกิจนอกชายฝั่ง โดยเฉพาะงานขนส่งบุคลากรและอุปกรณ์ไปยังแท่นขุดเจาะน้ำมันและก๊าซกลางทะเล รุ่นนี้ถือเป็นหนึ่งในอากาศยานที่ได้รับความไว้วางใจสูงจากผู้ให้บริการด้านพลังงานทั่วโลก ด้วยการออกแบบที่เน้นความปลอดภัย ความสะดวกสบาย และประสิทธิภาพในการปฏิบัติงานในสภาพแวดล้อมที่ท้าทาย เช่นลมแรงฝนหนักและการบินระยะไกลเหนือทะเลเปิด ในด้านสมรรถนะ H175 Offshore ใช้เครื่องยนต์ Pratt & Whitney Canada PT6C67E 2 เครื่องซึ่งให้กำลังสูงและมีความน่าเชื่อถือ เครื่องยนต์รุ่นนี้ถูกออกแบบมาให้มีอัตราการสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงที่เหมาะสม ลดต้นทุนการดำเนินงานในระยะยาว พร้อมทั้งมีระบบควบคุมเครื่องยนต์แบบดิจิทัลเต็มรูปแบบ FADEC ที่ช่วยให้การทำงานของเครื่องยนต์มีความแม่นยำและปลอดภัยยิ่งขึ้น การตอบสนองของเครื่องยนต์ในทุกช่วงการบินทำได้ดี ไม่ว่าจะเป็นการขึ้นลงบนดาดฟ้าแท่นขุดเจาะที่มีพื้นที่จำกัด หรือการบินในสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงรวดเร็ว ห้องนักบินของ Airbus H175 ได้รับการอัปเดตด้วยระบบ Avionics Helionix ซึ่งเป็นจุดเด่นสำคัญของเฮลิคอปเตอร์ Airbus รุ่นใหม่ระบบนี้ช่วยลดภาระงานของนักบิน เพิ่มการรับรู้สถานการณ์และเพิ่มความปลอดภัยในการบินหน้าจอแสดงผลแบบดิจิทัลขนาดใหญ่ให้ข้อมูลที่ชัดเจนและอ่านง่าย รวมถึงระบบช่วยเตือนอัตโนมัติและระบบจัดการการบินขั้นสูง นักบินสามารถวางแผนเส้นทางบริหารเชื้อเพลิง และติดตามสภาพอากาศได้อย่างมีประสิทธิภาพ ทำให้การปฏิบัติภารกิจนอกชายฝั่งมีความมั่นใจมากขึ้น ในส่วนของตัวห้องโดยสาร H175 Offshore ได้รับการออกแบบให้กว้างขวางและสะดวกสบาย รองรับผู้โดยสารได้สูงสุดประมาณ 16 คนขึ้นอยู่กับการจัดที่นั่งและอุปกรณ์เสริม ภายในมีพื้นที่ศีรษะและช่วงขาที่เหมาะสม ลดความเมื่อยล้าของผู้โดยสารในเที่ยวบินระยะไกล การเก็บเสียงและการลดแรงสั่นสะเทือนทำได้ดี ทำให้สภาพแวดล้อมภายในเงียบและผ่อนคลายมากขึ้น นอกจากนี้ยังมีระบบปรับอากาศที่มีประสิทธิภาพ เหมาะสำหรับการใช้งานในเขตร้อนและสภาพอากาศร้อนชื้น ความปลอดภัยเป็นหัวใจสำคัญของ Airbus H175 โดยโครงสร้างลำตัวถูกออกแบบให้มีความแข็งแรงและสามารถดูดซับแรงกระแทกได้ดีในกรณีฉุกเฉิน ระบบเชื้อเพลิงได้รับการป้องกันการรั่วไหลและการติดไฟ ระบบโรเตอร์หลักและโรเตอร์หางมีความทนทานสูง พร้อมระบบตรวจสอบสภาพแบบเรียลไทม์ที่ช่วยให้ผู้ควบคุมสามารถวางแผนการบำรุงรักษาได้ล่วงหน้า ลดความเสี่ยงจากความขัดข้องที่ไม่คาดคิด คุณสมบัติเหล่านี้ทำให้ H175 เป็นหนึ่งในเฮลิคอปเตอร์ที่มีมาตรฐานความปลอดภัยสูงในตลาดการบินนอกชายฝั่ง การอัปเดตล่าสุดของ Airbus H175 Offshore ยังให้ความสำคัญกับการลดต้นทุนการดำเนินงานและการดูแลรักษา ระบบบำรุงรักษาเชิงคาดการณ์ช่วยให้ผู้ให้บริการสามารถตรวจสอบสภาพชิ้นส่วนสำคัญล่วงหน้า ลดเวลาหยุดซ่อม และเพิ่มความพร้อมใช้งานของอากาศยาน นอกจากนี้ Airbus ยังทำงานร่วมกับผู้ให้บริการทั่วโลกเพื่อปรับปรุงซอฟต์แวร์และระบบต่างๆ อย่างต่อเนื่องทำให้ H175 สามารถปรับตัวเข้ากับข้อกำหนดด้านความปลอดภัยและสิ่งแวดล้อมที่เข้มงวดขึ้นในอนาคต ในมุมมองด้านสิ่งแวดล้อม H175 Offshore ได้รับการออกแบบให้มีประสิทธิภาพด้านเชื้อเพลิงและลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก เสียงรบกวนทั้งภายในและภายนอกถูกควบคุมให้อยู่ในระดับต่ำ ซึ่งเป็นประโยชน์ต่อทั้งผู้โดยสารและชุมชนรอบพื้นที่ปฏิบัติงาน การปรับปรุงด้านอากาศพลศาสตร์ของใบพัดและโครงสร้างช่วยให้การบินมีความราบรื่นและใช้พลังงานอย่างคุ้มค่า สอดคล้องกับแนวโน้มอุตสาหกรรมการบินที่มุ่งเน้นความยั่งยืนมากขึ้น สำหรับการใช้งานจริงในภาคอุตสาหกรรมนอกชายฝั่ง Airbus H175 ได้รับการพิสูจน์แล้วว่าสามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพในหลายภูมิภาคทั่วโลก ไม่ว่าจะเป็นทะเลเหนืออ่าวเม็กซิโกตะวันออกกลาง หรือเอเชียแปซิฟิกผู้ให้บริการจำนวนมากเลือก H175 เนื่องจากความสมดุลระหว่างสมรรถนะ ความปลอดภัยและความสะดวกสบายของผู้โดยสารการรองรับภารกิจที่หลากหลาย เช่นการขนส่งลูกเรือการแพทย์ฉุกเฉิน และการค้นหาและกู้ภัยทำให้เฮลิคอปเตอร์รุ่นนี้มีความยืดหยุ่นสูง โดยรวมแล้ว Airbus H175 Offshore ในเวอร์ชันอัปเดตถือเป็นเฮลิคอปเตอร์ที่ตอบโจทย์อุตสาหกรรมพลังงานนอกชายฝั่งยุคใหม่ได้อย่างครบถ้วน ด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัยระบบความปลอดภัยระดับสูงห้องโดยสารที่สะดวกสบายและต้นทุนการดำเนินงานที่เหมาะสม การพัฒนาอย่างต่อเนื่องของ Airbus ทำให้ H175
ยังคงเป็นตัวเลือกสำคัญสำหรับผู้ให้บริการที่ต้องการความน่าเชื่อถือ และประสิทธิภาพสูงในการปฏิบัติงานเหนือทะเลในระยะยาว